ของคุณแม่นี่แม่อ้อมให้อาหารเปียกล้วนๆเลยนะคะแล้วก็ใส่ยา อันนี้ก็คือของพวกที่ ทั้งหลายทั้งหลายนั่นแหละค่ะไอ้พวกดำๆทั้งหลายแหละค่ะมันขมแน่เลยแม่อ้อมใส่แบบหนึ่งแคปซูลเต็มๆไง ตามันเริ่มดีขึ้นแล้ววันที่แม่อ้อมเห็นวันแรกตาแบบจะปิดนะนี่กินไปแค่ครึ่งเม็ดนะคะนี่เริ่มดีขึ้นละ นี่กินไปแค่ครึ่งเม็ดคือเมื่อวานแล้ววันนี้เม็ดหนึ่งเต็มๆต้องดูมันก่อนว่ามันยังไง ถ้ามันไม่ค่อยกินแม่อ้อมพี่ต้องใส่แค่ครึ่งเม็ด นะคะ และไอ้นักรบก็ไม่เห็นล่ะ เอียอยู่ข้างหลัง เอียไปนั่งเฝ้าแม่อ้อมทุกวัน <laughs> เฝ้าหันหน้าไปนั่งมองมองบ้านเห็นหลังคาบ้านก็ยังกินสิลูกคุณแม่กินไปลูกไม่เอาเลยดูสิคะเห็นไหม ใส่ยาแม่อ้อมต้องผสมให้มันครึ่งก่อนเดี๋ยวนะ ตัวอื่นกินก็ไม่เป็นไรค่ะเพราะมันเป็นยาฆ่าเชื้อ กินแล้วมันก็ ตัวที่มีแผลมีอะไรก็หายแหละ นักรบไปอันหมื่นไปละ กินไม่จุไม่ชอบรสไอ้นี่ลมควันมันหอมจะตายเนี่ย นี่เหลืออยู่เนี่ยเหลือแค่นี้ค่ะ ใครกินก็ว่ากันไปทีคุณแม่กินแค่ครึ่งเดียวเองเนี่ยแม่อ้อมต้องผสมให้เนี่ย ไม่ยอมกินค่ะ พรุ่งนี้ต้องใส่ให้แค่ครึ่งเม็ดละเหมือนเดิม เมื่อวานใส่ให้แค่ครึ่งเม็ดกินหมด อ้าวไอเอียไปไหนแล้วล่ะ เอาเอียจะกินต่อแล้วลูก กินให้หมดนะลูก พลาดเห็นไหมคะเขี่ยเห็นไหมคะเขี่ยเห็นไหมเห็นไหม พลาด กะแล้วต้องเป็นเช่นนี้ อ่ะเดี๋ยวผสมอันนี้ให้ใหม่ พลาด กินไปแค่นิดเดียวเองแต่ก็ไม่เป็นไรค่ะ มันเข้มข้นหน่อยนึงเพราะว่าใส่ทั้งเม็ดเลยพรุ่งนี้ต้องใส่แค่ครึ่งเดียว ตอนแรกใส่ครึ่งนึงแล้วนะก็ใส่อาหารเปียกไปเยอะก็เลยใส่อีกโอ้แม่อ้อมนี่จริงๆเลย แต่มันหายแล้วนะคะมันดีขึ้นอ่ะแค่วันของวันเองนะแค่วันเดียวเองอ่ะอันนี้เนี่ย วันเดียวเองอ่ะมันก็แบบว่าไอ้ตรงแฉะๆมันไม่แฉะแล้วอ่ะ มันหยอดตาไม่ได้ไงแล้วทีนี้ไปถามหมอเนี่ย แพงมากคือเขาบอกว่าต้องฉีดยาฆ่าเชื้อ3 เข็มนะคะ คือ2 เข็มอ่ะแต่ว่า3 ครั้งอ่ะ3 วันติดกันอ่ะรอบละ460อ่ะ <laughs> แต่กินยาก็ดีกว่าแล้วถูกกว่าเม็ดนึงแค่ไม่กี่ตังค์เอี้ย ปัดโธไอเอี้ยนี่ดูมันดิคะ จะกินในชาม มันไอ้นี่นะมันฉลาดนะมันจะดูดแต่น้ำไปแล้วนะมันอ่ะ มีคนเอาหมูย่างมาให้เนี่ยวางอยู่เนี้ย 3-4 วันแล้วค่ะมันไม่กินกันค่ะ อันนี้น่าจะเป็นแพ็คปลาทูอยู่ด้านนอกน่าจะเป็นแพ็คปลาทูพี่เขาให้แน่ๆเลย อันนี้ของแม่อ้อมให้ทุกวัน อันนี้น่าจะเป็นแพ็คปลาทูเนี่ยพี่เขาให้พี่ขายข้าวอ่ะ แต่หมูไม่กิน วันนี้ไม่เห็นแต่มันก็มากินละค่ะมาทุกวัน มืดมาก